Let's go.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Bear Toy Review และในวันนี้นะครับผมได้หยิบยกเอาเจ้า S H Monsterarts Gigan สองพันสี่ Limited Version มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผม ถือได้ว่านี่ก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ที่ S H Monsterarts เนี่ยได้ทำการจำหน่ายตัว Action Figure S Monsterarts Gigan นะครับผมซึ่งตัวแรกก็จะเป็น S H Monsterarts Gigan สองพันสี่ นะครับซึ่งเป็นเวอร์ชันปกติหรือว่าเวอร์ชันธรรมดานะครับซึ่งออกมาจำหน่ายก็นานแล้วนะน่าจะประมาณปี สองพันสิบสาม ได้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าปีไหนแต่ว่านานมากๆแล้วนะครับซึ่งพอปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมทาง S H Monsterarts เนี่ยได้ปล่อยตัว S H Monsterarts Gigan สองพันสี่ เวอร์ชันใหม่ออกมานะครับผมนั่นคือ Limited Version นะครับซึ่งตัว Action Figure ก็ได้มีการอัปเดตแล้วก็มีการเพิ่มเติมนะครับแต่จะมีส่วนไหนที่เพิ่มเติมมาจากเวอร์ชันแรกเนี่ยเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ และสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะมี Action Figure Gigan สวยๆ แบบที่ผมมีเนี่ยหรือ Monster ตัวอื่นใน S Monsterarts Godzilla Final War Series อย่าง S Monsterarts Godzilla สองพันสี่ อย่างที่ผมมีเนี่ยผมก็แนะนำเลยนะครับกับร้าน Toyz Selected นะครับสามารถสั่งซื้อสินค้าหรือว่าสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวสินค้าได้ทาง Facebook Fanpage Toyz Selected นะครับ LINE at Toyz Select หรือที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด แปด สอง เจ็ด เจ็ด สอง นะครับ หรือสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะไปเลือกชมสินค้าหน้าร้านหรือว่าไปเยี่ยมชมบรรยากาศภายในร้านเนี่ยก็สามารถไปได้เลยนะครับที่ร้าน Toyz Selected นะครับผมทางร้าน Toyz Selected จะอยู่ที่ห้างเมก้าพลาซ่าสะพานเหล็กนะครับทางร้านจะอยู่ชั้นสามนะครับโซน B หมายเลขบล็อกที่ บี สามสี่หนึ่ง นะครับ เรียกได้ว่ามี Action Figure หรือว่าของเล่นของสะสมอีกมากมาย ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เลือกซื้อเลือกสรรเป็นเจ้าของเลยนะครับ รวมถึง S H Monsterarts Godzilla สองพันสี่ หรือ Godzilla Final War และ S H Monsterarts Gigan สองพันสี่ Limited Edition ตัวนี้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปสอบถาม หรือว่าไปเลือกชมเลือกซื้อสินค้าหน้าร้านกันได้เลยนะครับ สำหรับ S H Monsterarts Gigan สองพันสี่ Limited Edition เวอร์ชันตัวนี้เนี่ย คุณผู้ชมก็น่าจะได้เห็นภาพของกล่องกันแบบเต็มตากันไปแล้วนะครับ กับคลิป Bear Toy Unboxing ที่ผมได้ลงไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้รับชมเนี่ย ผมจะขึ้นตัว ไอ ไว้ที่ด้านบนมุมขวามือนะครับ ผมได้ถ่ายภาพทุกช็อตทุกมุมแล้วนะครับ แล้วก็การันตีได้เลยว่ามันเป็นกล่อง Action Figure ที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ตัวกล่องเนี่ยเลือกใช้โทนสีและการจัด layer ของตัวกล่องได้สวยงามมากๆเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้รับชมคลิปแกะกล่องหรือว่า Bear Toy Unboxing เนี่ยก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้เลยนะครับ ผมจะขึ้นตัว ไอ ไว้ที่ด้านบนมุมขวามือนะครับ ตัว Action Figure เนี่ยผมบอกได้เลยว่าดีไซน์หรือว่าถูกสร้างมาได้อย่างสวยงามมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์หรือว่ารายละเอียดในส่วนของงานปั้นนะครับ รายละเอียดในส่วนข้อต่อนะครับ รวมถึงรายละเอียดในการลงสีเนี่ยเรียกได้ว่า S Monsterarts เนี่ยเก็บงานละเอียดมากๆเลยนะครับ ตัว Action Figure เนี่ยดูสวยงามนะครับผมสีสันเนี่ยเรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยนะครับผมผมค่อนข้างชื่นชมการลงสีของ S Monsterarts Gigan สองพันสี่ Limited Edition นะครับเรียกได้ว่าทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างลงตัวแล้วก็ดูสวยงามมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ในส่วนของงานปั้น ดีไซน์ของข้อต่อ รวมถึงการลงสีเนี่ยเรียกว่า S Monsterarts เนี่ยเก็บรายละเอียดมาจากดีไซน์ของตัวไกแกนในปี สองพันสี่ ได้อย่างละเอียดยิบเลยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างผสมผสานกันได้อย่างลงตัวนะครับทำให้ตัว Action Figure เนี่ยดูสวยงามและก็ดูงดงามมากๆเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งใน Action Figure S Monsterarts ที่เป็นโตโฮไคจูหรือว่าสัตว์ประหลาดในจักรวาลก็อดซิลล่าที่ผมแนะนำนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบ S Monsterarts หรือว่าชื่นชอบสัตว์ประหลาดในจักรวาลของ Godzilla นะครับ S Monsterarts Gigan สองพันสี่ เนี่ยจะไม่ทำให้คุณผู้ชมผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ขนาดตัวของตัว Action Figure กันบ้างนะครับ S H Monsterarts Gigan สองพันสี่ ตัว Limited Edition Version ตัวนี้เนี่ยมีความสูงอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ และมีความยาวตั้งแต่ส่วนหน้าสุดของลำตัวจนถึงปลายหางเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง เซนติเมตรนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมจะจัดท่าทางของตัว Action Figure ให้เป็นอิริยาบถแบบไหนนะครับ ส่วนสูงอาจจะไม่ได้ fix มากนะครับ แต่อยู่ในระดับที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ ความยาวก็เช่นกันนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสอง เซนติเมตรนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมจะจัดท่าทางแบบไหนนะฮะ ตัว Action Figure เนี่ยอาจจะดูตัวไม่ใหญ่มากนะครับผม เมื่อลองเอามาตั้งเทียบกับตัว Action Figure S Monster Art ตัวอื่นๆเนี่ยเรียกได้ว่าสัดส่วนมันก็ค่อนข้างลงตัวนะครับผมสเกลยังอยู่ที่ หนึ่งต่อสิบสอง นะครับ หรือแม้แต่ลายอื่นๆอย่าง NECA หรือว่า The Robot Spirit หรือ Soft Vinyl Spirit เนี่ยก็เรียกได้ว่าความสูงมันก็ไม่ได้เกินกันไปมากนะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างพอดีเลยสำหรับขนาดตัวของตัว S Monster Art Gigan สองพันสี่ นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูที่จุดขยับของตัว Action Figure กันบ้างนะครับ ตัว Action Figure เนี่ยจะมีจุดขยับอยู่หลายจุดเลยนะครับผมผมจะเริ่มจากในส่วนของหัวก่อนเลยนะครับ ในส่วนหัวของตัวไกแกนนะครับ เราจะสามารถก้มหัวตัว Action Figure ได้ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็เงยคอตัว Action Figure ได้ประมาณหนึ่งนะครับ สามารถบิดหัวไปทางซ้ายได้ แล้วก็บิดหัวไปทางขวาได้ประมาณหนึ่งนะครับ ตัว Action Figure เนี่ยเราจะสามารถอ้าปากได้ด้วยนะครับ แต่ก็จะอ้าได้แค่ประมาณหนึ่งนะฮะ ไม่ได้อ้าได้กว้างมากเหมือน S Monster Art Godzilla ตัวอื่นๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของแขนนะครับ ในส่วนแขนตัว Action Figure เนี่ย เราจะสามารถหมุนแขนตัว Action Figure ไปข้างหน้าได้นะครับ แล้วก็หมุนไปข้างหลังได้นะครับ สามารถกางแขนตัว Action Figure ได้ด้วยนะครับ ในส่วนข้อศอกตัว Action Figure นะครับ เราจะสามารถเหยียดข้อศอกตัว Action Figure ได้ แล้วก็งอข้อศอกตัว Action Figure ได้ด้วยนะครับ ในส่วนข้อมือของตัว Action Figure นะครับ เราจะสามารถหมุนข้อมือตัว Action Figure ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะครับ และยังสามารถขยับซ้ายขวาขึ้นลงได้ประมาณหนึ่งด้วยนะครับ ข้อต่อในส่วนของแขนตัว Action Figure เนี่ยก็จะเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นส่วนลำตัวของตัว Action Figure นะครับ ในส่วนใบเลื่อยตรงกลางของตัว Action Figure นะครับ เราจะสามารถขยับขึ้นหรือขยับลงได้ประมาณหนึ่งนะครับ เพราะว่าในส่วนของตัวเลื่อยเนี่ยจะมีข้อต่ออยู่ด้านในอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ครีบหลังของตัวไกแกนเราจะสามารถกางครีบหลังออกได้นะครับผมแล้วก็หุบครีบหลังได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงซ้ายตรงขวาหรือว่าตรงกลางก็สามารถขยับได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของขาของตัว Action Figure นะครับ ในส่วนขาของตัว Action Figure เนี่ยเราจะสามารถเหยียดขาตัว Action Figure ไปข้างหน้าได้นะครับ เหยียดขาไปข้างหลังได้นะครับ สามารถกางขาออกได้ด้วยนะครับ ในส่วนของเข่าของตัว Action Figure เนี่ยเราจะสามารถงอเข่าตัว Action Figure ได้ แล้วก็เหยียดขาตัว Action Figure ได้ประมาณหนึ่งนะครับ ในส่วนข้อเท้าของตัว Action Figure นะครับ เราจะสามารถขยับข้อเท้าของตัว Action Figure ได้ประมาณหนึ่งนะครับ ข้อต่อขาของตัว Action Figure ก็จะเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของหางตัว Action Figure นะครับ ในส่วนหางตัว Action Figure เนี่ยเราจะสามารถขยับท่าทางได้ค่อนข้างอิสระนะครับ ไม่ว่าเราจะดัดหางไปทางซ้าย ดัดหางไปทางขวา หรือว่าจัดท่าทางของหางให้ตั้งขึ้น หรือว่าจัดท่าทางของหางให้งอลงเราก็ทำได้นะครับ และในส่วนปลายหางของตัว Action Figure นะครับจะมีลักษณะของอาวุธที่เป็นตะขอเหล็กหรือว่าง่ามเหล็กนะครับเราจะสามารถหมุนง่ามเหล็กนั้นได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะครับ ข้อต่อตัว Action Figure ก็จะประมาณนี้นะครับผมจุดที่ผมอยากจะแนะนำหรือว่าข้อควรระวังเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของข้อต่อคอแล้วก็ข้อต่อคีบหลังแล้วก็ในส่วนของใบเลื่อยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราขยับผิดหรือว่าออกแรงมากจนเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ข้อต่อมันชำรุดหรือว่าเสียหายได้นะครับจุดนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับผมในการขยับตัวตัว Action Figure นะครับถ้าเกิดเราขยับตัวก้มลงมากไปหรือว่าขยับตัวไปทางซ้ายทางขวามากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ข้อต่อของใบเลื่อยเนี่ยหักแล้วก็เสียหายหรือว่าชำรุดได้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันชำรุดเนี่ยอาจจะซ่อมไม่ได้นะครับผมจุดนี้ก็เป็นจุดที่ผมอยากจะแนะนำแล้วก็เป็นข้อควรระวังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ part effect เสริมกันบ้างนะครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นไปในช่วงต้นคลิปนะครับผมว่าก่อนหน้านี้เนี่ย S Monster Art ได้มีการวางจำหน่ายหรือว่าออกตัว S Monster Art Gigan สองพันสี่ ออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งตัวนั้นเป็นเวอร์ชันธรรมดานะครับ ซึ่งส่วนที่เพิ่มเติมจากเวอร์ชันธรรมดานะครับผมนั่นก็คือในส่วนของ part effect เสริมนะครับ ในเวอร์ชันธรรมดาเนี่ยจะมี part effect เสริมที่จะทำให้ตัวไกแกนเนี่ยเปลี่ยนร่างหรือเปลี่ยนฟอร์มได้นะครับผมจากฟอร์มที่เป็นฟอร์ม standard ตัวนี้นะครับผมเปลี่ยนเป็น Hunter Form หรือว่าฟอร์มที่เป็นร่างใบเลื่อยนะครับผมอันนี้ผมตั้งชื่อให้นะว่าเป็น Hunter Form นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันชื่อฟอร์มว่าอะไรนะ ผมจำไม่ได้จริงๆนะครับผมผมจะจำได้ว่ามันเป็นร่างใบเลื่อยนะครับ ซึ่งในเวอร์ชันแรกหรือว่า S Monster Art Gigan สองพันสี่ เวอร์ชันแรกเนี่ยเขาก็มี Part Effect เสริมที่ตัวไกแกนเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนฟอร์มได้มาให้ด้วยนะครับผมและส่วนที่เขาเพิ่มเติมในเวอร์ชัน Limited Edition นะครับผมนั่นก็คือ Part Effect เสริมที่เป็น ในส่วนของไกแกน beam นะครับผมหรือว่าลำแสงของตัวไกแกนนั่นเองนะครับซึ่งจะใช้คู่กับฐานที่เขาแถมมาให้ด้วยนะครับและจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นไฮไลท์ของตัว S Monster Art Gigan สองพันสี่ Limited Edition นะครับผมนั่นก็คือในส่วนของโซ่นะครับผมซึ่งเป็นหนึ่งในอาวุธที่ไกแกนเนี่ยใช้โจมตี Godzilla Final War ในภาพยนตร์ Godzilla Final War ในปี สองพันสี่ นะครับซึ่ง S Monster Art เนี่ยเขาก็ได้แถม Part Effect เสริมในส่วนนี้มาให้ด้วยนะครับซึ่งมีการเพิ่มเติมจากในเวอร์ชันแรกหรือว่าเวอร์ชันปกติที่ออกมาก่อนหน้านี้หลายปีแล้วนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นจุดหนึ่งที่นักสะสมเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบนะครับรวมถึงตัวผมเองก็ค่อนข้างชื่นชอบนะครับสำหรับ Part Effect เสริมที่ให้เพิ่มเติมในส่วนตรงนี้มานะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้กันนะครับผมผมจะเริ่มจากในส่วนของการเปลี่ยนฟอร์มของตัวไกแกนก่อนเลยนะครับซึ่งวิธีการเปลี่ยนฟอร์มของตัวไกแกนนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะต้องถอดในส่วนของหัวออกมาก่อนนะครับเมื่อเราถอดหัวออกมาได้แล้วเนี่ยนำส่วนคอของตัวไกแกนเวอร์ชันเลื่อยเนี่ยเอามาใส่นะครับจากนั้นเราก็ถอดในส่วนของเขี้ยวของตัวไกแกนทั้งสองข้างออกครับรวมถึงเข่าของตัวไกแกนด้วยนะครับจากนั้นเราก็หยิบชิ้นส่วนที่เป็นเขี้ยวแล้วก็เข่าของตัวไกแกนในเวอร์ชันเลื่อยมาใส่นะครับ จุดสังเกตสำหรับตัวเขี้ยวนะครับผมโดยตัวเขี้ยวนะครับจะมีลักษณะของจอยหรือว่าตัวข้อต่อเนี่ยที่จะต่างกันนะครับโดยฝั่งขวาสุดของตัว Action Figure เมื่อเรามองจากด้านหน้านะครับฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นด้านยาวนะครับส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นด้านสั้นนะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถจำได้นะครับว่าเขี้ยวของตัวไกแกนชิ้นไหนอยู่ฝั่งไหนนะครับเมื่อเราเปลี่ยนในส่วนของเขี้ยวแล้วก็เข่าแล้วเนี่ยแล้วก็นำส่วนหัวของตัวไกแกนเนี่ยกลับมาใส่ที่คอที่เราเปลี่ยนเอาไว้นะครับ จากนั้นเมื่อเราเปลี่ยนคอเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนในส่วนของข้อมือนะครับในส่วนข้อมือเนี่ยเราก็สามารถดึงข้อมือที่เป็นเคียวออกมาได้เลยนะครับจากนั้นเราก็เอาข้อมือที่เป็นใบเลื่อยเนี่ยมาใส่เข้าไปนะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมก็จะเป็นตัวไกแกนที่เปลี่ยนร่างหรือเปลี่ยนฟอร์มนะครับก็จะเป็นฟอร์มที่เขาอัปเกรดนะครับจากร่างที่มือเป็นตะขอนะครับก็จะกลายเป็นใบเลื่อยคู่หรือว่า double chainsaw นะครับแล้วมีการเพิ่มเติมในส่วนของเข่าแล้วก็เขี้ยวแล้วก็ในส่วนของลำคอนะครับที่มีการอัปเกรดให้ดูเหมือนกับใส่เกราะแล้วก็เพิ่มความดุดันให้กับตัวไกแกนนะครับเดี๋ยวเรามาดูการใช้ part effect เสริมในส่วนที่สองกันบ้างนะครับผมหรือว่าในส่วนที่เขาเพิ่มเติมมาจากเวอร์ชันปกตินะครับนั่นก็คือในส่วนของลำแสงของตัวไกแกนนะครับลำแสงตัวไกแกนนะครับเราจะใช้คู่กับฐานที่เป็นด้านค้ำที่เขาแถมมาให้เรานะครับซึ่งวิธีการใช้เนี่ยเราก็แค่ประกอบในส่วนด้านฐานก่อนนะครับแล้วเราก็นำในส่วนของ beam เนี่ยมาใส่เข้าไปซึ่งการใส่เนี่ยก็จะมีล็อกหรือว่าจอยให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับเมื่อเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นลำแสงของตัวไกแกนนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดเลยที่ผมค่อนข้างชอบสำหรับ S Monster Art ไกแกนสองพันสี่นะครับที่เขาแถมในส่วนของลำแสงตัวไกแกนมาให้ด้วยนะครับซึ่ง part effect เสริมที่เป็นลำแสงไกแกนเนี่ยมันก็ยังไม่เคยมีมาก่อนนะครับผมซึ่งตัว S Monster Art ไกแกนสองพันสี่ Limited Version ตัวนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็น S Monster Art ตัวแรกๆที่มี part effect เสริมของตัวไกแกนนะครับ part effect เสริมในส่วนสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของโซ่นะครับซึ่งเขาจะให้เรามาสี่เส้นเลยนะครับผมเพราะว่าตัวไกแกนนะครับผมในภาพยนตร์เนี่ยโซ่ของตัวไกแกนเนี่ยจะออกมาจากตะขอเล็กๆที่อยู่ตรงข้อมือของตัวไกแกนนะครับผมซึ่งในแต่ละข้างเนี่ยก็จะมีตะขอเล็กอยู่อีกข้างละสองชิ้นนะครับซึ่งวิธีการใช้ก็ไม่ยากเลยนะครับเราก็แค่ถอดในส่วนของตะขอเล็กออกมาก่อนนะครับผมเลือกข้างที่เราอยากจะเปลี่ยนก่อนนะครับจากนั้นเราก็หยิบโซ่ออกมานะครับซึ่งโซ่ในแต่ละชิ้นเนี่ยรวมถึงตะขอด้านเล็กๆที่เราแกะออกมานะครับผมจะมีสัญลักษณ์ซึ่งเป็นตัว L แล้วก็ตัว R อยู่นะครับซึ่งสัญลักษณ์ตัว L กับตัว R เนี่ยก็จะหมายถึง left กับ right หรือว่าซ้ายกับขวานะครับแล้วก็ต้องจำให้ได้นะครับผมว่าชิ้นส่วนที่เราหยิบออกมาเนี่ยมันเป็นด้าน left หรือว่าด้าน right นะครับผมหรือว่าตัว L หรือตัว R นั่นเองเมื่อเรามั่นใจแล้วเราก็นำส่วนที่เป็นโซ่เนี่ยที่เป็นด้านเดียวกันเนี่ยมาใส่เข้าไปนะครับจากนั้นเราก็ใส่ให้เหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมก็เป็น S Motor Art Gigan สองพันสี่ ที่ใช้ในส่วนของโซ่นะครับผมซึ่งโซ่พวกนี้เนี่ยก็ใช้คู่กันกับ S Motor Art Godzilla สองพันสี่ หรือ Godzilla Final War นะครับก็จะเหมือนกับฉากหนึ่งที่ตัวไกแกนกับตัว Godzilla เนี่ยเจอกันครั้งแรกหรือว่าต่อสู้กันครั้งแรกในภาพยนตร์นะครับไกแกนเนี่ยได้ยิงโซ่ออกมาโจมตี Godzilla นะครับและ Godzilla เนี่ยก็โดนโซ่พันธนาการเอาไว้นะครับซึ่งมันก็เป็นอีกหนึ่ง part effect เสริมที่ใช้คู่กันระหว่าง S Motor Art สองตัวนะครับด้วยความที่ S Motor Art Gigan สองพันสี่ Limited Edition ตัวนี้เนี่ยมี part effect เสริมที่ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับใครที่ ดูคลิปนี้แล้วแล้วก็กลัวว่าจะยังใช้ part effect เสริมได้ไม่ถูกต้องนะครับผมอันนี้คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เพราะว่าทาง S Monster Art Gigan สองพันสี่เนี่ยนอกจากตัว part effect เสริมแล้วเขาก็ยังให้ในส่วนของคู่มือกับเรามาด้วยนะครับ ซึ่งในคู่มือนะครับผมก็จะมีทั้งภาพและก็ขั้นตอนในการใช้ part effect เสริมเรียกได้ว่าค่อนข้างละเอียดเลยนะครับสำหรับใครที่ชมคลิปวิดีโอนี้ไปแล้ว และยังรู้สึกกลัวหรือว่าไม่มั่นใจกับการเปลี่ยน part effect เสริมตามคลิปวิดีโอของผมเนี่ยก็สามารถดูที่คู่มือได้เลยนะครับผมคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ศึกษาคู่มือให้ละเอียดตัว Action Figure ก็จะไม่ชำรุดหรือว่าเสียหายอย่างแน่นอนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการรีวิว S H Monsterarts Gigan สองพันสี่ Limited Edition ตัวนี้นะครับ ผมหวังว่าจะเป็น Action Figure ที่ถูกใจคุณผู้ชมนะครับ สำหรับใครที่มี S Monster Art Godzilla สองพันสี่ แล้วเนี่ย อยากจะได้ Action Figure Gigan หรือว่าสัตว์ประหลาดที่อยู่ในภาพยนตร์ Godzilla Final War หรือ Godzilla สองพันสี่ เนี่ย S Monster Art Gigan สองพันสี่ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันแรกหรือ Limited Edition เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคุณผู้ชมนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ถือได้ว่าเป็น S Monster Art จากภาพยนตร์ Godzilla Final War ตัวที่ สอง นะครับ อันนี้ผมเรียงตามไทม์ไลน์ของการวางจำหน่ายของตัว S Monster Art นะครับ ซึ่งตัวแรกก็จะเป็นตัว S Monster Art Gigan สองพันสี่ เวอร์ชันแรกหรือว่าเวอร์ชันธรรมดานะครับ ตัวที่ สอง ก็จะเป็น S Monster Art Gigan สองพันสี่ Limited Edition นะครับ และตัวที่ สาม ในซีรีส์ก็จะเป็น S Monster Art Godzilla สองพันสี่ นะครับ และอีกไม่นานนะครับผมตัวที่ สี่ ก็จะออกมานะครับผมกับ S H Monster Art Monster X นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดที่ Godzilla ต้องต่อสู้ในภาพยนตร์ Godzilla Final War นะครับ และเป็นอีกหนึ่งสัตว์ประหลาดที่เก่งเป็นอันดับต้นๆของภาพยนตร์เลยนะครับ และเดี๋ยวถ้าเกิดว่าตัว Action Figure วางจำหน่ายเมื่อไหร่เนี่ยผมจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบภาพยนตร์ Godzilla Final War นะครับผม S H Monster Art Godzilla สองพันสี่ และ S H Monster Art Gigan สองพันสี่ Limited Edition เนี่ยจะต้องถูกใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ S Monster Art Gigan สองพันสี่ Limited Edition นะครับ ผมขอให้คะแนนอยู่ที่ แปดจุดห้า เต็ม สิบ เลยนะครับ เรียกได้ว่าดีไซน์งานปั้น การลงสีจุดขยับของข้อต่อรวมถึง part effect เสริมเนี่ย ทุกอย่างผสมผสานกันได้อย่างลงตัวเลยนะครับ ผมเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน Action Figure S Monster Art ที่พรีเมียมตัวหนึ่งเลยนะครับ และแน่นอนเลยว่าเมื่อมันมาอยู่คู่กับ S Monster Art Godzilla สองพันสี่ เนี่ย มันก็จะเป็นภาพที่สวยงามอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนี้เลยนะครับ สำหรับการรีวิว S Monster Art Gigan สองพันสี่ Limited Edition ตัวนี้เนี่ย ผมก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดการรีวิวดีๆแบบนี้นะครับ และสำหรับครั้งหน้าเนี่ย ผมจะหยิบยกเอา Action Figure ตัวไหนงานไหนหรือว่าค่ายไหนเนี่ย มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีก ก็ต้องรอติดตามชมกันในครั้งหน้านะครับ และสำหรับวันนี้ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ